สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ครับผมมื้อนี้ครับจะโทรหาอาจารย์ต้อยนะครับผมเนาะ อยากให้อาจารย์ต้อยครับผมเนาะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายให้ FC ทางช่องครับผมถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ โทรหาอาจารย์ต้อยครับ สวัสดีครับผมอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์ต้อยครับผม อาจารย์ครับผม ผมขอเอิญพอด้วยครับเด้อ
ครับครับได้
ครับผมผมอยาก ให้พ่อ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายให้ FC ทางช่องเนี่ยครับผมพ่อครับผมอยากฟังเสียงพ่อพร้อมครับ
ครับโค้งสุดท้ายน้อคุณพหัส
ครับผมพ่อครับ
โค้งสุดท้ายก็มีสี่คู่มหัศจรรย์ที่เน้นย้ำก็คือ16 17แล้วก็10
16 17แล้วก็10ดีครับผม
แม่นนี่คือตัวเน้นตัวมักของอาจารย์ต้อยเด้อ
10เดี๋ยวผมแป๊บนึงครับอาจารย์ครับผม16 17แล้วก็10
ครับ คือตัวมักตัวชอบ
1 6 1 7แล้วก็10ครับ
ครับ <coughs> ส่วนตัวรองก็มี
ครับ
ในสี่คู่มหัศจรรย์ก็เหลือ06กับ67คือตัวรองเนาะ
06กับ67ครับผม
แม่นครับ
อ๋อ
<coughs> บ้านนี้คุณพหัส อาจารย์ต้อยก็มี FC เว้าว่าฝันตัวใดน้อ
ครับผมครับ
ก็ฝันเห็นไอ้คนมาร่วมงานอยู่บ้านหลายหลาย ใส่ชุดไหมชุดไทยมาคนคือแต่กี้เนาะ
ครับผม
บ้านนี้ก็ มาซอยงานเอาข้าวสารมาซอยปลามาซอยเงินทองมาซอย บ้านนี้บ้านเลขที่อาจารย์ต้อย106
บ้านเลขที่106ครับผม
แม่น106ก็ตัดนำเด้อครับ10 16
ครับผม 06ครับผม
06แม่น
ครับผมพ่อ
บ้านนี้ความฝันเนาะ
ครับผม
ก็ฝันจั่งซี้ก็คือหวยมันเข้านะ
อ๋อครับผม
ตั้งแต่กี้เคยฝันแบบนี้หวยเข้าซุงวดทุกเทื่อ
ครับผม
บ้านนี้เป็นสัญจร
ครับ
งวดที่แล้วงวดก่อนก็93ก็เข้า06ก็มาเข้า
ครับผม
บัดสัญจรงวดนี้ อาจารย์ต้อยก็เน้นย้ำไปที่1661ไม่สนดับ
อ๋อ สัญจรเน้นที่1661นะครับผมเนาะ
แม่ เพราะว่าสัญจรข้างก่อนออก606แล้ว
ครับผมจำได้ครับผมพ่อครับ
บัดนี้ครั้งนี้สิมา 1661เด้
อ๋อครับผม
หนึ่ง
1661จ้ะครับแล้วพ่อผมถามเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้เบิ่งคลิปพ่อโดนนะครับผมเนาะบ่ค่อยได้เบิ่งคลิปพ่อแต่ปี 67มานี่ครับผมเนาะ
ครับ ครับ
ของพ่อนี่เข้าบ่อยบ่ครับผมหรือว่าผิดจังหวัดครับผมนี่
โอ้เข้ามาหลายนะก็ผิดอยู่ประมาณ หกตั้งแต่มานี่ประมาณ6งวดนะครับ
อ๋อ
6งวด7งวดจำบ่ได้ที่ว่าผิดมาตั้งแต่ต้นปีเนาะ
ครับผมพ่อครับ
แต่ว่าก็มาได้ฝันเสริมแหน่ เพราะบางเทื่อสี่คู่พลาดก็มาฝันเข้าตรงๆจังซี่นะครับ
อ๋อครับผม
ก็บัดนี้ก็สลับกันไปแต่ว่าสี่คู่บางเทื่อก็เข้า6งวดซ้อน7งวดซ้อนก็มี
ครับผมพ่อ
บางเทื่อก็เข้าบนล่างบนล่าง3งวดซ้อนก็มีจังซี่นะครับ
อ๋อครับผมเพราะว่าผมบ่ค่อยได้เบิ่งคลิปพ่อครับผมเมื่อก่อนเนี่ยก็เบิ่งผ่านๆครับผมพ่อครับ
ครับ <laughs>
<laughs> เบิ่งผ่านๆครับผม ครับ
คุณบาทให้เอาให้ FC ก็เนาะเป็นแนวทางเนาะ
แม่นครับผมครับ
เป็นแนวทางแต่ว่าก็มัก ส่วนมักก็มักหลายคือ1661
มักหลาย1661ครับผม
ครับแต่ถ้า16บ่ออก1661บ่ออกสิมาออก1001ข้างบนเลยนะ
อ๋อครับผม
เป็นจังซี่เลยแต่ว่า16บ่ออกก็สิออก10
16พอออกจะออก10นี่ครับผมพ่อ
ครับ
ครับผม
เลขสุโตให้เพิ่นกลับแน่เด้อครับบนล่างกลับนำ
ครับผมพ่อครับ
กลับไปกลับมา
เป็น เลขของพ่อมีจักคู16 17แล้วก็10แล้วก็06แล้วก็67
มี07อีกตัวหนึ่งถ้าสิจับ
อ๋อ07เป็นหกคู่เนาะพ่อเนาะ
มันสิถ้าเต็มๆมันสิ6คู่เลยครับ
หกคู่
คุณพหัส
ครับผมพ่อครับ
แม่น สิเป็น6คู่แต่ว่าส่วนมากถ้าสิออก ก็สิออก4คู่มหัศจรรย์ก็มี01
ครับผม
06 17 67นี่คือตัวนี้ชุดนี้สิออกดูที่สุด
ครับผม อืมครับผมพ่อครับ
บาดนี้อาจารย์ต้อยคือว่าชุดนี้ออกดูแล้วก็ คือไปจับ16เน้น16เพราะว่า
ครับผม
สัญจรงวดก่อนออก06
ครับ
ประมาณสัญจรงวดนี้ย่านสิออก1661ไปเลย
อ๋อครับผม
ครับ
หนึ่งหก
ถ้ามีปัญหา ก็มี17กับ10ล่ออยู่นะ
คือว่าอาจารย์เน้นให้ที่16แล้วก็17แล้วก็10นะครับผมเนาะเน้นมากมากๆก็คือ16นะครับ
แม่นแม่นครับแม่นแม่นคุณประหัสแม่นอยู่
อืม ตอนล่องคือมีอัน06กับ67ครับผมเนาะ
แม่นแม่นครับแม่นครับ
อ๋อครับผมแล้วก็ชุดสามตัวของอาจารย์มีตัวใดเนี่ยครับผม
สามตัวบอก601
ครับผม
มี601เดี๋ยวผมเบิ่งอันนี้ก่อน
ครับผม
ชุดสามตัวเนาะ
ครับผมอาจารย์ครับ
โอ้ก็มี601กับ017
017ครับผม60
017นำ
601 107
ถ้ามา710ก็ถือว่ามาข้างบน
0
ครับ
017ดีครับผม
ครับแม่น
อ๋อ
ซับกันหมดเลยเด้อคุณประหัส
ครับผม
แม่นตัวนี้ก็
บ้านเลข ที่พ่อ106ที่พ่อ
วังหนึ่งนี่601คือกัน106 601
อ๋อกลับกันเนาะพ่อเนาะกลับไปกลับมา
ครับกลับไปกลับมาให้มันครบก็ได้แล้วก็มันมี017แต่ก็ออกดูเด้
ครับผมพ่อครับ
ครับเคยออกก็ออกบางเทื่อก็ตัวซับแน่ตัวหยังแน่จั่งซี้นะ
ครับผม
สามตัวก็ออกตัวซับแน่
แต่ว่าพอมาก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 ๆก็คือ16ที่พ่อ
โอ้มากหลาย1661เลย
อ๋อ แต่ว่า
จากประสบการณ์
อ๋อครับผม <laughs> แต่ว่าช่องผมดังตอนนี้ดัง0990มาแห้งมากครับผม
ครับ
อาจารย์ต้อยเบิ้งอาจารย์ต้อยเบิ้งช่องผมบ่ครับผมเบิ้งบ่ครับเทียบบ่
ถ้าไป เบิ่งอยู่
อ๋อ
ก็เห็นมาแห้งที่สุดเด้0990
อืม ครับผม
บัดนี้ก็เลย ก็เนาะก็06 09กลับหัวได้เนาะ
ครับ แม่นครับผม
แต่ว่าผมประหัสคุณประหัส
ครับผมพ่อ
ผมคือมักไปทาง6เลยงวดนี้เอาอันนี้เว้าในทางมักของอาจารย์เนาะ
ครับผมครับ
มักไปทาง6 6ก็คือ61ก็คือ6116
ครับผม
สัญจรบ่สัญจรตอนของผมมาสี่คู่พอถึงสมัยก่อนนี่ถ้าสี่คู่นี่ งวด939ก็มา แบบตัวเด่นเลยเด้
อ๋อ ครับ
บัดงวดล่าสุดนี่6มา
ครับผม
ก็6ออก6บ่กลับหัว
ครับผม
จังหวดนี่ก็เด่นมากก็คือ6มันยังมันมีมาแต่ว่าผมว่ามันบ่กลับหัวเด้คุณบาท
ครับผม
แต่ก็เป็นความเชื่อเนาะของส่วนบุคคลเนาะ
ครับผมพ่อครับ
แล้วก็เป็นแนวทาง
<laughs> เอา
ครับ
พ่ออยากให้พ่อนี่ มีหยังจะบอกกับ FC ทางช่องบ่ครับผมสุดท้ายแล้วครับผมเอาสุดท้ายนี่อยากจบคลิปแล้วครับผม
ครับ ก็บอกฝากฮอด FC เนาะถ้าว่า16 61บ่ออกก็10ก็สิแล่นขึ้นมาเทิงๆเลยเด้อ
อืม
แม่นแล้วก็ฝาก คิดฮอด FC เนาะเพิ่นคิดดีก็ดี ส่วนเพิ่นคิดบ่ดีก็บ่เป็นหยังเฮาก็เฮ็ดแต่สิ่งดีๆเนาะคุณประหัสเนาะ
ครับ ครับผมพ่อครับ ครับแม่นอยู่ครับผมพ่อครับผม
ครับก็ขอ FC รวยๆสมหวังทุกคนกับคุณประหัสก็สมหวังรวยๆครับผมงวดนี้
ครับขอบคุณพ่อมากครับผมครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม หลังจากโทรคุยกับอาจารย์ต้อยครับผมเนาะ อาจารย์ต้อยเว้าม่วนมากครับผม ตัวจริงเสียงจริงครับผมเนาะ อาจารย์ต้อยครับผม โค้งสุดท้ายนะครับผมเนาะ เลขความฝัน อาจารย์ต้อยว่าฝันบ้านเลขที่อยู่บ้าน 106 ครับผม แต่ว่าโค้งสุดท้ายอาจารย์ต้อยเน้นย้ำที่ 16 นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอครับผมเนาะ สี่คู่มหัศจรรย์ก็ขึ้นหน้าจอให้นะครับ แล้วก็เน้นย้ำโค้งสุดท้ายอาจารย์ต้อยครับผมเนาะ เน้นที่ 16 นะครับ เน้นที่ 16 นะครับ เน้นย้ำ 16 กับ FC ทางช่องครับผมเนาะ 1661 ครับผมเนาะ อาจารย์ต้อยว่า กลับทุกตัวนะครับผม แล้วก็มีตัวรองครับ 10 แล้วก็ 17 นะครับ แล้วก็ตัวกันนะครับผมเนาะ 06 แล้วก็ 67 นะครับ ของอาจารย์ต้อยครับผมเนาะ ชุด 3 ตัวครับ 601 แล้วก็ 017 นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ กับประมาณนี้ครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมเนาะ งวดนี้สัญจรครับผม ซื้อน้อยครับผมเนาะ อย่าให้ FC ทางช่องกับอย่าทุ่มหลายครับผม เพราะว่าเลขสัญจรนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผมเนาะ <coughs> มีน้อย ซื้อน้อย มีเยอะ ซื้อน้อยครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่าทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางครับผม เดี๋ยวผมลงคลิปอาจารย์ต้อยให้ FC ทางช่องครับ กับสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ส่วนชุดตัวเลขของอาจารย์ต้อยนะครับผมเนาะ จะขึ้นให้สองฝั่งครับผม สี่คู่มหัศจรรย์แล้วก็ย้ำเน้นโค้งสุดท้ายนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ